อมพรกำลังเดินทางใช่ไหมครับกำลังจะขึ้นเครื่องบินใช่ไหม
เดินทางปลอดภัยนะคะแม
อ๋อ
นะครับอนุโมท่นานะครับ เดินทางปลอดภัยผมก็งงเหมือนกัน
ภาวดีเสาวมนก็โอนเข้าทางวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
สาธุ
แล้วก็ เอ่อเมื่อกี้เลขทูบเลยนะเก้าหนึ่งเก้าเหรอ
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้าอ๋อเก้าสองเก้าเมื่อกี้
อ่า
ก้าวหน้าก้าวหลังเลย
จุดทูบ เมื่อกี้จุดทูบเลขไป
ครับ 929 จุดทูบไว้นะครับ ไปกันครับไปเวียงจันทร์กันพวกเรา
ทันไหมคะนี่เขา อ้าววันนี้เวียงจันทร์บอก
วันนี้เวียงจันทร์เออ
วันนี้เวียงจันทร์ อย่าให้เวียงนะ
อย่าให้
เนี่ย
ให้ตรงอย่าง
เออ
เวียงก็ตก
เดียวบอก
มาบอกตอนนี้มันจะทันไหมเนี่ย
เรือ
เรือมันหมดแล้วเนี่ยรถมันหมดแล้วเนี่ยมันข้ามไม่ได้แล้ว
มันข้ามไม่ได้แล้วเรือมันหมดแล้ว
เออเราจะไปยังไงล่ะ
คุณสุนีบอกโอนเข้าวัดแล้วจ้า สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ เข้ามาในช่องนะครับมายังไงแล้วนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ ผมอยากให้มากันเยอะๆนะครับ มาสาธุสาธุนะครับ ดัง ๆ ให้หลาย ๆ ท่านได้ยินนะครับ ก็ดีใส่แว่นตาไงไม่รู้ไม่ค่อยหล่อครับอย่าคิดตาออก
ดีใจกับพี่เสือ ที่เจออะไรสองกล้อง
ก็อย่าเอาหล่อเลย
ทำไมครับ เอาอายุยืนก็พออายุยืนหมื่นหมื่นปีนะนะครับ
หล่อแล้ว เฮ้ยไลน์มาแล้ว
ไลน์มาแล้วดีใจนะครับ โอ้ยเมื่อไหร่เนาะผมก็รออยู่ของแม่ดามาหลายงานแล้วนะครับนะ อยากให้มีสักงานหนึ่งจังเลยแซวกันเล่นนะ FC ครับไม่ได้อะไรจริงจริงจังๆหรอกครับ แต่ท่านผ่านแม่ดามาบ้างก็ดีนะครับเนาะนะครับแม่ดาก็รออยู่นะครับอะวัตถุประสงค์นะครับ สร้างศาลาการเปรียญด้วยงบประมาณที่บอกไว้อะครับ นะครับ ผมก็ลุ้นมากเลยนะครับ
ไปทำงานก่อนเด้อสาธุจ้าคุณป้าอรดีนะ
คุณอุบลการ
จ้ะ
เท่าไหร่ครับสามร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวสามร้อยล้านเขาจะตำหนิเอาได้เนาะสามร้อยบาทนี่แหละเนาะนะครับทอนสองร้อยครับ ทอนแล้วสองร้อยนะครับ
ไม่เหมือนบ้านป้าหลังละห้าร้อยล้าน
สาธุครับ
FC มาก
เออ
อยากมาดูบ้านหลังห้าร้อยล้านป้ามาก
เพราะเพราะไป
เจอแล้วใช่ไหม
แต่แต่ละคนตาโตเลย
โอ้โห
เออ
เออ
มันไม่มันไม่ใช่ห้าร้อยล้านนี่
อู้
เอ้
มันเกือบพัน
ย
เกือบพันเลยโอ้โหคุณแม่สุมนไม่รู้เป็นอะไรขึ้นไส้มาสามวันเอาโรคโรคฮิตครับอันนี้โรคฮิต
เหรอ
นะเขากำลังฮิตกันครับโรคนี้นะ
เหรอ
นะครับ ไปซื้อเกลือแร่มากินก็หายแล้วนะครับ
อ๋อ
เออ อุ้ยพูดผิดผมไม่ใช่หมอ สั่งยาไม่ได้นะครับเออไปหาหมอนะครับเดี๋ยวหมอก็ให้ยานะครับ ไปหาหมอก่อนนะนะครับ คุณสำอางนะครับ คุณสำอางเพ่งพิษนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สาธุด้วยกับทุกคนนะครับ เออข้อความอะไรเนาะสงสัยมีคนมาป่วนเราหรือเปล่าเนี่ยนะครับน้องปอนน้องปอนลบไปเรายังไม่ได้ดูนะครับ คุณจำนงนะครับ ประกาศชื่อให้แล้วนะครับ คุณมัดคุณอะไรเนี่ย มัทพร ใช่ไหมครับ คุณคุณสมส้มเยอรมนีเหรอครับ สวัสดีคุณพี่อนุวัฒน์นะครับ สวัสดีครับ คุณส้มนะครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับมาบอกบุญกันนะครับทำสำนักสงฆ์นะครับ สร้างสำนักสงฆ์จำปาดงนะครับ หมู่ที่หก
สร้างศาลา
เออเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะ
สร้างสำนักสงฆ์
สร้างสำนักสงฆ์สร้างอะไร
เมื่อกี้พี่บอกสร้างสำนักสงฆ์ไม่สร้างศาลา
โอ้ยเป็นไงเนาะเนี่ยครับสง
บอกให้กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนจะได้มีสมาธิ
สงสงสัยจะแก่แล้วล่ะเราเนี่ย
คุณนิตยาบอกว่าโอนเข้าสำนักสงฆ์แล้วค่ะป้าจ้าสาธุค่ะ
นะ สาธุครับ คุณจุ๋มนะครับ ทักทาย FC ก่อนนะครับ คุณจุ๋มคุณพี่พลดีนะครับ ติดต้นกันมาแล้วเนาะพี่พลดีหนึ่งพันบาทนะครับ เจอมพรโอเคกำลังจะขึ้นเครื่องใช่ไหมเจอมพรนะครับ จะขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับ วันที่สิบหกเดินทางมาถึงนะครับ เอาเลขบัญชีสำนักสงฆ์นะครับ ประกาศให้ทราบนะครับ กลัวท่านไม่ทราบ 0204 นะครับ อันนี้ไม่ได้ให้หวยนะครับ
คุณ T E U H
753 954 20
บางคนบอก บางคน บางคนบอกจ้องเลขท้ายบัญชีสำนักสงฆ์นะนะ
อุ้ย มีครับมีมีมี
ในอาชีพมันเป็นปึกเลยเนี่ย
เออเตรียมผมเตรียมแล้วผมคิดอะไร แม่นเป๊ะแต่คิดหวยได้อย่างนี้นะ
พี่กันเนติเนตรและครอบครัว
เอ่อคุณกันเนติเนตรและครอบครัวนะคะห้าร้อยบาทติดต้นอ่าผ้าป่านะคะ ทุกคนสาธุสาธุค่ะ
สาธุครับ
กัน
แล้วก็วันก่อนก็โอนเข้าบัญชีไปแล้วด้วยทางสำนักสงฆ์ไปแล้วอืมสอง
โอโอนเข้าวัดด้วย
ครับสาธุนะครับ
รอบแล้ว
ช่วยกันทั้งสองทางติดต้นกันไปเยอะๆก็ดี โอนเข้าวัด โอนเข้าสำนักสงฆ์เยอะๆก็ดี อันนี้โชคดีนะครับ
คุณป้าแดงนะคะ โอนติดต้นกันห้าร้อยบาท
คุณป้าแดงนะครับ ป้าแดงนี่อยู่ที่ไหนเนาะนี่
จอพี่คล่อมลงนิดหนึ่ง
ป้าแดงอยู่ที่ไหนเนาะ
นะครับ ป้าแดงนะคะเหรอ
งัดตรง
หรือไม่ใช่
เงิบเกิน
ป้าแดงนะครับป้าแดง
ป้าแดง
เนี่ย
คงบอก
คือบางบางคนบางท่านก็โอนเข้าสำนักสงฆ์ไปด้วย
ตรงนิดเดียว
แล้วก็อยากติดต้นไปด้วย
ครับ
บางคนต่อยอดอีกต่างหากก็มี
มีจ้องต่อยอดก่อนจ้องต่อยอด
เออบางคนสามสามจุดเลยโอนด้วย
เป็นไฮไลท์อีกรอบหนึ่ง
ครับเอาไว้เลยครับวางเลยครับสา
ตั้งต้นด้วยต่อยอดด้วยอีกโอ้โห
ธุ
ขอบคุณป้าแดงนะคะอนุโมทาน
ขนาดนั้นเลยอ่ะทุกคน
จิ้มตรงโน้น
นาบุญด้วยค่ะ
ก็หวังว่า
นี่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 
อ่ เราจะปลดหนี้
สามจุดเออนั่นแหละ
นี่เหรอ
ที่เออ
ตรงไป
ตรงนี้
ศาลาการประเรียนให้ได้เรียบร้อยเนาะ
ไม่ไม่ ไม่ได้ตอนนั้น
ครับ
ภาวนาก็รวมๆหลายหมู่บ้านด้วยเป็นชาวบ้านด้วยเราด้วย
ครับ
เราก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านจำปาดง เราก็เลยนำไปสมทบกับเอ่อทีมชาวบ้านเขาด้วย
เรื่องไฮไลท์ ของลุงด้วยของลุง
ใช่ครับ
อืมเรา
กดของลุง
ท่านก็ยังไม่เคยทำอะไรสักครั้งเลยเนาะ
อาจจะไม่ ยังไม่เคยเลยครั้งแรกเลยใช่ไหม
ยังไม่เคยเลยครั้งแรกเลย
สร้างไฮไลท์เนี่ยนะ
เออ
นะครับ เราก็
มันจะบันทึก
นะครับ
เพิ่มเข้ามาค่ะสร้างอะไรในสำนักสงฆ์ค่ะ
คลิปที่ห้านาทีย้อนหลัง
สร้างศาลาการประเรียนค่ะ สร้างศาลาในอ่าตรงสำนักสำนักสงฆ์จำปาดงค่ะ
อ๋อ ป้าแดงอยู่ลำพูนค่ะ
พระแดงอยู่ลำพูน
อ๋ออยู่ลำพูน
ค่ะ
ร่วมสร้างศาลากันค่ะ
นะครับ
ทุกคนก็เอ่อตามจิตศรัทธาของทุกท่านนะคะ โอนเข้าบัญชีวัดก็ได้ บัญชีสำนักสงฆ์นะคะ
ครับ
เลขที่บัญชีนะคะ เอ้ยอยู่กับป้านี่หว่าให้แล้วให้แล้วเฮ้ยกินข้าวเพลินกินข้าวเพลิน
มีหรือเปล่า
มีมีเลขที่บัญชีธนาคารออมสินนะคะ เลขที่บัญชีศูนย์สองศูนย์สี่เจ็ดห้าสามเก้าห้าสี่สองศูนย์นะคะทุกคน เลขท้ายก็สี่สองศูนย์นะคะห้าสี่สองศูนย์
ครับ
ครูบัวรอนพี่นวัด
ชื่อบัญชีสำนักสงฆ์จำปาดงนะคะทุกคน
คุณครูบัวรอน
เข้าเข้าของพี่สองร้อย
อ๋อนะครับ โอนตั้งนานแล้วมั้ง
นี่นะคะ
นะครับ ท่านบอกไว้แล้วแหละนะครับ
อ๋อตั้งแต่วันที่สิบสี่ใช่
ถ้า FC
คุณมัม
ไม่วันที่สิ
สะดวกนะคะ
มี่บอกว่าโอน
บ่ายโมงบ่ายโมง
โอนเข้าบัญชีก็ได้นะคะนี่
ป้าถูกหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะคะ โอนเข้าวัดแล้วค่ะ ร่วมบุญห้าร้อยบาทค่ะสาธุสาธุค่ะ
โอนเข้าวัดก็ได้นะคะ FC ตามนี้นะคะ
คุณครูบัวรอน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
หรือว่าอยากจะติดต้นกันก็ผ่าน
บ่ายโมงสี่สิบ
YouTube ได้ทุกช่องนะคะ
อ่า เข้าใจแม่พี
คุณครูบัวรอนนะครับ ชื่อตกหล่นเดี๋ยวไปอยู่เดี๋ยวป้าจดคุณครูบัวรอนไว้แล้วกัน
ทันไหมคะ
ครูโบราณ
ครับสองร้อยสองร้อยใช่ไหมเสือ
ใช่ครับ
กดเอาเด้อค่ะ
นะครับสองร้อยนะครับ ใส่เออ
วัดที่แม่ดาไปทำบุญประจำนั่นแหละค่ะ
นะครับขอบคุณครับคุณครูบัวรอนนะครับ เพราะว่าทำไมนั้นเดี๋ยวจะลืม
เป็นสำนักสงฆ์นะคะ เออ ไม่ใช่วัด ต่อไปอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นวัด
สำนักสงฆ์นะครับ ที่ตรงนี้จะเป็นวัดไม่ได้
อ๋อ
เพราะเป็นที่ป่าชุมชน
อ๋อ
ขออนุญาตป่าเขาสร้างเป็นสำนักสงฆ์
เป็นที่ป่าชุมชน อืม ถ้าใครไปกลางคืนก็ระวังด้วย
เอ้
เออนะครับวัด
ย
อ่า
ป่าช้าให้คิดอย่างนี้ก็แล้วกัน
อ่าวัดป่าช้าเลยวัดป่าช้า
ขนาดกลางวันแสกๆป้าไทยบ้านยังโดนมาแล้ว
ฮะ เดินมาแล้ว
โดนมาแล้ว
ถ้าใครที่โดนแบบนี้ก็คือคนมีบุญนะ
เออเขามาขอ
ครับ
เพราะว่าถ้าใครไม่เคยโดนผีหลอกเลยนี่ไม่ใช่นะ
ส่วนบุญ
คนบาป
เขาทักเนอะ
อ่าต้องโดนผีหลอกทุกคนก่อนใครโดนผีหลอกแสดงว่าบุญเยอะ เขามาขอบุญไงป้าดาเคยโดนผีหลอกหรือเปล่า
อ๋อ ตอนเด็กๆอาจจะเคย
อ่ะอาจจะเคยนะจำไม่ได้ตอนเด็กๆตอนเด็กๆตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยยังไม่เคย
ตอนนี้เป็นสาวแล้วครับ
ตอนนี้ยังไม่เคย
เด็กๆทำไมจำได้แก่มาจำไม่ได้แสดงว่าไม่เคยเลย แสดงว่าเป็นคนไม่มีบุญอันนี้นะ
อันนี้ก็ยังเป็นเด็กก็ฟันไม่ครบ
เขาไม่เข้าใกล้เลย อืม
ฟันไม่ครบยังเป็นเด็กอยู่
อ่า คุณพิมพานะคะ โอนแล้วค่ะสองร้อยบัญชีสำนักสงฆ์ค่ะ สาธุสาธุค่ะนะคะเออป้าดาสรุปแล้วคือไม่เคยเห็นผีเลย
เออ
แสดงว่าไม่มีบุญ <laughs> ป้าท้ายบ้านมีบุญเยอะกว่า เห็นบ่อย
เขามาขอส่วนบุญมั้ง
อ่าแสดงว่ารู้สึกว่าเป็นคนมีบุญคนมีบุญ
คุณยายทิลานะครับ คุณยายทิลาโอนเข้าสำนักสงฆ์แล้วนะครับสองร้อยบาทนะครับ สาธุครับ
จ้า
ยายทิลาอยู่มหาสารคามนะครับเมื่อก่อนถามถ้าเคยถามคุณยายคุณยาย คุณยายเป็นครูเหรอหรือว่าเป็นครูเขาบอกไม่ใช่เป็นพนักงานแบงก์อยู่สวิตเซอร์แลนด์
อื
นะ
ม
ใช่ไหมผมก็พูดไปนี่น่าจะใช่อยู่นะนะคุณยายนะครับ คุณยายอยู่มหาสารคามนะครับ ดูหน้าตาใจดีไม่ใช่อะไรหรอกครับ คุณรัศมีกิจประเสริฐนะครับ คุณอ่ายังไม่ได้นั่นนะครับ เดี๋ยวจะโอนมานะครับ คุณรัศมีนะครับ คุณรับผลสังติดต้นกันไปให้แล้วนะครับหนึ่งร้อยบาท
พรุ่งนี้ไลฟ์สดอีกไหมป้า ก็อาจจะเป็นไลฟ์ใช่ไหม
ไลฟ์ครับ ครับ
จะถึงวันที่สิบหกเลยเหรอ
ไลฟ์สองวันครับ
ของวัน
ครับสิบหกกลัวเราจะได้ไปดูเผื่อไปดูทาง
อ๋อ
นั่นเขา
ถ้าใครถ้าถ้าเห็นไลฟ์ย้อนหลังก็ดูย้อนหลังได้นะคะ ก็สามารถ
ครับ
โอนได้เหมือนเดิมนะไลฟ์ก็คือได้เรื่อยๆ ถ้าใครที่ดูย้อนหลังก็สามารถที่จะโอนร่วมการสร้างศาลาได้นะคะ คุณบุษบา
คุณยายสำเนียงการจนเกตนะครับ โอนมานะครับ ผมยังไม่ได้ติดต้นกันให้นะครับ จะไปมอบ อันนี้จะไปซื้อไฟนะครับสองพันบาทนะครับ คุณยายสำเนียงการจนเกต
คุณบุษบาโอนเรียบร้อยจ้าสองเข้าสำนักสงฆ์เรียบร้อยสองร้อยบาทจ้าสาธุสาธุค่ะ
ครับคุณพี่ตันยงพิกุลนะครับ ประกาศไปแล้วเนาะนะครับนะครับป้าจิ๊บนะครับ โอนเข้าสำนักสงฆ์แล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เราจะไลฟ์สดสองวันนะคะก็
ครับสองวันครับ
สามารถดูย้อนหลังก็ได้นะคะตอนนี้ก็
สวัสดีครับป้าจุ้ยภูเรือสวัสดีจ้าป้าจุ้ยสวัสดีค่ะ
ถ้าใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะคะ สามารถโอนร่วมสร้างศาลาการประเรียนได้ย้อนหลังได้เหมือนกันอ่าเลขที่บัญชีนะคะ
ไหนลูก
เลขที่บัญชีธนาคารออมสินนะคะอ่าสองเอ้ยอ่าอ่าอ่าศูนย์ไปไหนเนี่ย
ป้าแอนกินได้ไหม
เลขที่บัญชีธนาคารออมสินนะคะศูนย์สองศูนย์สี่เจ็ดห้าสามเก้าห้าสี่สองศูนย์นะคะ